สวัสดีชาวโลก Ragnarok ทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับ Akarusss Channel นะครับผมวันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องเส้นทางการเก็บเลเวล1ถึง120 นะครับโอเคครับวันนี้ผมจะอธิบายเป็นช่วงเลเวลนะครับเพื่อนๆก็สามารถกดข้ามไปดูช่วงเลเวลที่เพื่อนๆต้องการดูได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะใส่วินาทีไว้ใต้ล่างคอมเมนต์นะครับผม เรามาเริ่มต้นกันที่ช่วงเลเวลแรกเลยนะครับผมเป็นช่วงเลเวล0ถึงเลเวล15นะครับผมอย่างแรกนะครับผมก็เลเวล0ถึง15 เราก็ไปเดิน Academy หรือ Training Ground เองก็ได้นะครับจนถึง Job 10 เลเวล10 เลยก็ได้นะครับผมได้เช่นเดียวกันแล้วก็ไปเปลี่ยนอาชีพได้เลยนะครับผม ถ้าสำหรับเพื่อนๆไม่มีของนะครับแนะนำว่าให้เดิน Quest Academy นะครับผมซึ่งวิธีการเดินก็อยู่ที่ตัว i ด้านบนนะครับเพื่อนๆก็กดเข้าไปดูกันได้นะครับผมทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคครับผมก็ถ้าเพื่อนๆมีของระดับหนึ่งหรือต้องการที่จะไม่ทำ Quest Academy นะครับผมก็มาเวลข้างนอก map ได้นะครับผมอย่างแรกนะครับเลเวลที่เลเวลได้ก็จะเป็น Roda Fox นะครับเลเวล Roda Fox ปัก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 
พูดคำนี้กับกูอย่างนี้นะ
A few moments later.
โอเคครับผม monster ตัวแรกนะครับก็จะเป็น Roda Fox นะครับเลเวล13 ก็จะมี drop เป็น sticky webfoot นะครับขากบนะครับซึ่งเอาไปใช้เป็น quest ตอนช่วงส่งขากบตอนเลเวล55-70 ได้นะครับเพื่อนๆก็เก็บไว้ใช้ได้หรือเก็บไว้ขายได้นะครับผม ก็ได้ทั้งเงินได้ทั้งเวลนะครับตัวต่อไปก็คือ Mandragora นะครับเลเวล13 เช่นเดียวกันนะครับผมของที่ drop ก็น่าจะมี stem นะครับไว้ทำยานะครับก็เพื่อนๆเก็บไว้ก็น่าจะขายได้เช่นเดียวกันนะครับผมในตัวต่อไปก็จะเป็น Logger นะครับผมเลเวล13 เหมือนกันนั่นเองตัวนี้จะมีที่ป้าย Eden Quest ด้วยนะครับผมเลเวล11ถึง25 เพื่อนๆก็ไปรับกันได้นะครับเพื่อจะได้ EXP เสริมนะครับผม โอเคครับผมช่วงเลเวลต่อไปก็จะเป็นช่วงเลเวล15ถึง25นะครับผม15ถึง25 ก็ monster ตัวแรกนะครับผมก็ไปเก็บเลเวลที่ซอมบี้ได้ครับผมเลเวล17นะครับผมเพื่อนๆก็ไปเก็บกันได้ที่ถ้ำพายอนชั้น1นะครับผมก็ไปเก็บกันได้นะครับ ตัวที่2นะครับก็จะเป็น Wormtail แล้วก็เลเวล17นะมี quest Eden Quest ด้วยนะครับผมอยู่ในป้ายบอร์ด อยู่ในป้าย quest นะครับเลเวล11ถึง25 เหมือนกันสปอร์ด้วยนะครับผมอยู่ map เดียวกันเลย Wormtail สปอร์เลเวล18นะครับผมอยู่ใน map เดียวกันเลยเพื่อนๆก็ไปรับ quest แล้วไปเก็บที่นี่ได้เลยนะครับผมซึ่งได้รวบยอดไปเลย2ตัวนะครับ monster ตัวต่อไปนะครับผมก็คือ Thief Bug นะครับผม Thief Bug เลเวล21ครับก็เพื่อนๆก็ไปเก็บได้ครับที่ ท่อชั้น1นะครับผม ไปเก็บได้นะครับโอเคครับช่วง monster ต่อไปนะครับผมก็จะเป็น ทางฝั่งของ Morlock นะกัน ทางฝั่งของ Morlock ก็จะมีทั้งปิโกปิโกเลเวล25นะครับผมก็มี Eden Quest ด้วยนะครับผมทั้งปิโกแล้วก็มูกะเป็นฝั่งของ Morlock แล้วกันเพื่อนๆก็ไปเก็บกันได้สำหรับใครที่อยู่ใกล้ๆ Morlock หรือหนีความคนเยอะจากสปอร์หรือ Wormtail ผมว่าคนเยอะแน่นอนก็ไปเก็บมูกะกับปิโกปิโกได้นะครับผมมี quest เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับผมเป็นช่วงเลเวลต่อไปนะครับผมก็จะเป็นการเก็บเลเวลของช่วง 25-40 นะครับผมช่วง 25-40 ก็จะมี Monster ตัวแรกนะครับผมก็คือ Poison Spore Level 26 นะครับผม มี Eden Quest ป้ายเหมือนกันนะครับผมเป็นช่วง 11-25 แล้วก็ 26-40 ได้เลย รับได้ 2 ต่อเลยนะครับผม นะครับ แต่ว่าช่วง 11-25 ไหวไหมอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมเพราะช่วงที่เหมาะที่สุดน่าจะเป็น 26-40 แต่ quest 26-40 จะได้ EP ค่อนข้างน้อย แต่จะได้เป็น Red Novic เพิ่มมา 100 อันนะครับผมมีหลาย quest เลยนะครับผมเพื่อนๆก็ไปดูได้ที่ Eden Quest นะครับผม โอเคครับผมตัวต่อไปก็จะเป็น Bigfoot ครับเลเวล 29 นะครับผมก็มาเก็บกันได้อยู่ใกล้ๆใกล้ๆพยอนด้านขวาเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นพวก Thief Bug นะครับผมกับเป็น Female Thief Bug กับ Male Thief Bug นะครับผมก็จะเป็นอยู่ที่ ท่อ dungeon ชั้น 2 กับชั้น 3 เพื่อนๆก็ไปเก็บกันได้นะครับผม อีกตัวหนึ่งก็เป็น Ender Willow นะครับผมตัวนี้นะครับผมก็เลเวลที่ 34 นะครับตัวนี้จะมี skill Kobold มาด้วยนะตัวมอนมันเองก็ค่อนข้างที่จะแรงนะครับผมแต่ว่าถ้าสู้กับมันได้ก็เป็นตัวหนึ่งตัวที่ EXP ค่อนข้างที่ดี เพราะว่ามี Eden Quest ด้วยนะครับผมช่วงเลเวล26ถึง40 เพื่อนๆก็ไปเก็บเลเวลกันได้ อีกที่หนึ่งนะครับผมก็จะเป็น ดันมดนะครับผมชั้น 1 ชั้น 2 ไปเก็บเลเวลได้เลยนะครับผมเป็นช่วงเลเวล31ถึง35 นะครับผม ก็น่าจะมีทั้งการ์ด heal ด้วย แล้วก็น่าจะมีทั้ง ของดีๆเลเวลดีๆมอนดีๆเยอะแยะเลยนะครับผมอันดับต่อไปก็จะเป็นโยโย่นะครับผมเลเวล38 เพื่อนๆก็ไปเก็บกันได้นะครับ ต่อไปเป็นช่วงเก็บเลเวลช่วงเลเวล40ถึง55 นะครับผมช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เพื่อนๆหลายคนน่าจะชอบนะครับผมเพราะว่าจะได้ไปเก็บ Orc นะครับผม ก็ใน map นี้ก็จะไปที่ป่า Orc ก่อนแล้วกันที่ป่า Orc ก็จะมี Orc Baby นะครับผมเลเวล43 Orc Warrior เลเวล44 แล้วก็มี Eden Quest ด้วยนะครับผมช่วงเลเวล41ถึง55 นะครับก็จะมี Orc Lady ด้วยนะครับผมก็จะมีดอกสายฟ้าซึ่งเอาเงินไปสร้างเนื้อสร้างตัวได้นะครับผม พอถัดมาเลเวลเริ่มสูงขึ้นหน่อยนะครับผมก็เข้าถ้ำนะครับผม dungeon ชั้น 1 ของ Orc นั่นเอง ก็จะมีทั้ง Orc Zombie นะครับผมแล้วก็ Orc Skeleton นะซึ่ง monster พวกนี้เป็น monster ที่โจมตีเราก่อนนะครับ เพื่อนๆก็ไปเก็บแล้วสามารถลากได้ด้วย เพราะว่ามันโจมตีเราก่อนนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะมีมอนเยอะนะครับผมแต่ไม่มั่นใจว่า Gravity จะมีมากแค่ไหนนะครับผมก็ต้องไปรอดูกันนะครับผมชั้น 2 ก็จะมีซีน็อกนะครับผมเวล54 มี Eden Quest เช่นเดียวกันครับ ช่วง 41-55 นะครับผม แล้วก็มัมมี่เหมือนกันครับผมพีระมิดชั้น 3 นะครับผมก็จะมีทั้ง Eden Quest มาด้วยเหมือนกัน ช่วงเลเวล41-55 นะครับเพื่อนๆก็ไปเก็บกันได้ หรือมีที่หนึ่งนะครับผมก็คือ Scale Walker นะครับผมเลเวล44 ซึ่งตัวละครซึ่ง monster ตัวนี้นะครับผม drop แร่ค่อนข้างที่จะเยอะด้วย แล้วก็การ์ดค่อนข้างที่จะแพงด้วยนะครับผมก็อยากได้ทั้งเงินทั้งเวลก็ไปเก็บที่ Scale Walker ได้นะครับผมเป็นที่ที่เก็บเวลที่ดีเหมือนกันนะครับ ช่วงต่อไปก็คือไอตัวต่อไปก็คือซิลเลเวล47 นั่นเอง คือตัวนี้ขยะค่อนข้างจะแพงเลยนะครับผมซึ่งมีโอกาส drop สูงด้วยขยะแพงๆเนี่ยก็ไปเก็บตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับผมเป็น monster อาราก่อนด้วยนะครับแต่รู้สึกมันจะมี skill Water Ball นะครับผมก็ต้องระวังกันด้วยนะครับผมถ้าไม่มี ถ้าไม่มีของกันธาตุน้ำก็ค่อนข้างที่ จะแรงค่อนข้างที่จะแรงเหมือนกันนะครับผม โอเคครับช่วงเลเวลต่อไปก็คือจะเป็นช่วงเลเวล 55 ถึง 70 นะครับผมช่วงนี้นะครับผมใครที่มีขากบก็ไปทำ quest ส่งขากบได้นะครับช่วงเลเวล 55 ถึง 70 สามารถส่งต่อเนื่องได้เลยนะครับผมจนถึงเลเวลจำกัดที่มันไม่ให้ส่งนะเพื่อนๆก็ไปส่งได้เลยนะครับผมแต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีขากบนะครับผมก็ไปเก็บเลเวลตาม monster พวกนี้ได้นะครับผมก็จะมี Alligator นะครับผมซึ่งมี quest Eden Quest ช่วง 56-70 ด้วยเพื่อนๆก็ไปเก็บกันได้หรือตัวที่ 2 คือ Minotaur นะครับผมก็คือเจ้าวัวของเราเองการ์ดค่อนข้างมีราคาสูงนะครับผม ก็เลเวล 58 เพื่อนๆก็ไปเก็บกันได้นะครับผมต่อไปครับตัว Sandman ครับเป็น monster ที่อัดเราก่อนด้วยแล้วมอนค่อนข้างจะมีเยอะอยู่พอสมควรนะครับเลเวล 61 นะครับผม monster ในต่อไปนะครับผมจะเป็น map แถวแถวUmbrella นะครับผมก็จะมีพวก Votan Fighter นะครับผมแล้วก็ Wutan Shooter นะครับเพื่อนๆก็ไปเก็บกันได้ส่วนใหญ่ไปเก็บแบบนี้ค่อนข้างจะเป็น monster ที่ตีเดี่ยวๆนะครับผมไม่ค่อยเป็นหมู่เพราะว่า monster ไม่ค่อยที่จะมีเยอะเป็นฝูงๆมากนะครับผมแต่ก็มีมอนเยอะพอสมควรให้ตีทีละตัวนะครับต่อไปนะครับผม monster ต่อไปก็จะเป็นงูดำนะครับผมเป็นสถานที่ที่คนหลายคน ชอบที่จะไปนะครับเพราะค่อนข้างที่จะมีเยอะนะครับผมแล้วก็ EXP ดีนะครับผมก็เป็นช่วงเลเวล70ก็เพื่อนๆก็ไปลากกันได้นะครับผม โอเคครับต่อไปก็จะเป็นช่วงเลเวล 70-85 นะครับผมก็ตัวแรกนะครับผมก็จะไปเก็บเป็นหนอนแดงก็ได้นะครับผมเลเวล75นะครับก็ไปเก็บกันได้ ตัวที่ 2 ก็จะเป็นแกบิงโกะเลเวล75อันที่ 3 ก็จะเป็นคอกนะครับผมเลเวล81 แล้วมี quest อีเดนด้วยครับแต่ว่าเป็น quest ชุดนะครับต้องเก็บชุดให้ครบก่อนถึงจะส่ง quest ที่ได้นะครับมันไม่ได้เป็นตัวคอกตัวเดียวนะมันเป็นตัวอื่นด้วยเพื่อนๆก็ไปดูที่ Eden Quest นะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตัวต่อไปครับก็คือ Wood Goblin นะครับผมก็คือป่ามอสของเรานั่นเองนะครับผมอันนี้อยู่ชั้น1นะครับเป็น Wood Goblin กับไอ้ Wood Goblin กับ Red นะครับผมซึ่งอยู่ชั้นแรกนะครับผมเพื่อนๆก็ไปเก็บกันได้นะครับผม คนก็น่าจะเยอะพอสมควรนะที่นี่ก็เป็นที่ที่คนมักจะไปนะครับผม ต่อไปก็เป็น Harpy นะครับผม ก็จะมี Eden Quest ช่วง 71-85 เหมือนเดิมนะครับผมก็จะเป็น quest ชุดนะครับซึ่ง Monster Harpy นี่ก็เก่งค่อนข้างที่จะเก่งเลยนะครับผมก็ต้องมีของพอสมควรถึงจะสู้มันได้นะครับผมแต่ก็เป็น EXP ที่ดีเหมือนกันนะครับผมต่อไปก็จะเป็นมอนจำพวกอยู่ป่ามอส dungeon ชั้น 2 ชั้น 3 นะครับผมก็จะมีพวกเมฟกะเลเวล84 นะครับผมแล้วก็ตัวเนี่ยแหละครับผม UZHAS เนี่ยผมอ่านไม่ถูกเหมือนกันนะครับผมเลเวล85 แล้วก็ Baby Yaka นะครับผมเลเวล87 นะครับผมมี Eden Quest เหมือนกันนะครับผมแต่ Baby Yaka นี่คือ เป็น Eden Quest ช่วงเลเวล86ถึง90 นะครับผม ก็เป็นอีกช่วงหนึ่งนะครับผม แล้วก็ monster ตัวต่อไปสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นพวกมังกรนะครับผมที่อยู่ข้างๆการ์ดเทมนั่นเองก็เลเวลที่ 86 นะครับผมเพื่อนๆก็ไปเก็บเลเวลกันได้ เก็บเลเวลค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับผมโอเคครับต่อไปก็เป็นช่วงเลเวล 85ถึง99 นะครับผม มีอะไรบ้างนะครับ monster ตัวแรกก็คืออารามนะครับผมเลเวล81นะครับผม มี Eden Quest เหมือนกันช่วง 86ถึง90 นะครับผมตัวที่2ครับก็คือ Zombie Prisoner นะครับผมก็คือคนคุกของเรานั่นเองนะครับผมเลเวล89นะครับผมและตัวหนึ่งก็คือผมไม่มั่นใจว่าอ่านว่าอะไรนะน่าจะอ่านว่า No Wood นะครับผม No Wood Late นะถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับผม ก็เลเวล90ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีมอนเยอะนะครับผมแต่ผมไม่มั่นใจว่า Gravity เยอะไหมแต่ที่ผมเคยเล่น 14.2 มามันค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรก็ไปเก็บเลเวลกันได้นะครับผมตัวต่อไปครับก็ผมก็คือน่าจะเป็น Breeze นะครับผม ตัวนี้ก็คือเป็นพายุครับผมเลเวล92 มอนค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะครับผมจากที่ผมเคยเล่น 14.2 ของ ผู้บริการเก่านะ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าของ Gravity จะเยอะไหมแต่ถ้าเยอะนี่คือเป็นอะไรที่ขึ้นดีมากนะครับผมแต่ก็โหดมากเหมือนกัน นะครับต่อไปนะครับผมเป็นสถานที่เวลสำหรับสายฟรีมักจะไปกันนะครับผมก็คือ เต่านั่นเองนะครับผมพวกทุกเต่าเลยนะครับผมช่วงมันอยู่ในช่วงเลเวล90ถึง100แล้วก็มี Eden Quest ทั้ง 3-4 ตัวเลยเนี่ยมี Eden Quest เวล91ถึง99ด้วยเพื่อนๆก็ไปเก็บเลเวลที่นี่กันได้นะครับผม ตัวต่อไปครับน่าจะเป็นตัวที่มักจะไปเก็บเลเวลเดียวกันครับผมก็คือ Star Bow นะครับผม Star Bow เนี่ยมันจะเป็นหินนะครับผมก็ไปรับกันได้นะครับผมมี Eden Quest ด้วยเลเวล91 99นะครับ ตัวต่อไปครับโลวีนนะครับผมโลวีนนะครับเจ้าเหมือนตัวอะไรผมไม่มั่นใจหมาหรือพังพรก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็เลเวล95ก็เพื่อนๆก็ไปรับ Eden Quest กันด้วยนะครับผมจะได้เสริม EP เข้าไปด้วย ก็ไปเก็บกันได้นะครับตัวต่อไปครับ Dark Peak ครับผมเลเวล98ครับมี Eden Quest เหมือนกันนะครับไปรับกันได้เช่นเดียวกัน โอเคครับต่อไปก็เป็นการเก็บเลเวลช่วง99ถึง110นะครับผม ช่วงนี้ครับผมก็จะมีทั้งมอน เป็น Kobold นะครับผมช่วงมีทั้ง Kobold หลายอาวุธเลยไม่ว่าจะ hammer หรืออะไรก็ตามนะครับผมก็ช่วงเลเวล1ถึง107เพื่อนๆก็ไปเก็บกันได้นะครับ ก็มี monster อีกตัวหนึ่งครับเมดูซ่านะครับผมอันนี้ต้องระวังโดน Stone Curse ด้วยนะครับผม เป็นเลเวล102นะครับผมก็มี Eden Quest ด้วยนะครับเป็น quest ชุดเหมือนช่วงเลเวล ที่ผ่านมาเมื่อกี้เลยนะครับผม ก็ไปรับกันให้ครบนะครับแล้วค่อยไปส่งนะครับผม โอเคครับต่อไปก็จะเป็น Desert Wolf นะครับผมซึ่ง monster เลเวล103นะครับ monster ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมก็ไปเก็บกันได้นะครับผม มี Eden Quest เหมือนกันนะครับเป็น quest ชุดนะครับผมรู้สึกว่า quest ชุดช่วงนี้มันมักมอนมันมักกระจัดกระจายด้วยนะ มันไม่ได้อยู่ map เดียวกันนะครับผม ก็ถ้าจะรับ quest Eden Quest ด้วยก็ หรือถ้าไปเก็บที่อื่นไหมก็ลองคิดดูอีกทีแล้วกัน โอเคครับผมต่อไปเป็นดันที่นิยมนะครับผมช่วงเร็วนี้ก็คือดันแมกมานั่นเองครับผมต้องมีหลายคนไปแน่นอนครับน่าจะคนเยอะด้วยนะครับ ก็เป็นชั้น2นะ ก็ทุกตัวก็เลเวลจะตกอยู่ที่ประมาณ 100ถึง107 นะครับผม เพื่อนๆก็ไปเวลที่นี่กันได้นะครับผมต่อไปก็เป็นอโนเลียนนะครับผมเลเวล109นะครับผมก็ไปเลเวลกันได้เหมือนกันนะครับผมต่อไปเป็นช่วงเลเวลการเก็บเลเวล110ถึง120นะครับผม ตัวแรกนะครับผมก็คือแมกมาลิงครับผมเลเวล110นะครับผมก็ไปเก็บเลเวลกันได้ ต่อไปก็จะเป็นหุ่นนะครับผมภาษาอังกฤษน่าจะเรียกอ่านว่าเวนาตูป่ะ ไม่มั่นใจนะผิดขออภัยด้วยนะครับผมเลเวล115มี quest อีเดนด้วยนะครับผมจะเป็น quest ชุดนะแต่อันนี้รู้สึกว่า quest ชุดจะเป็น monster อยู่ใน map เดียวกัน เพื่อนๆก็ไปดูนะครับผมว่า เพื่อนๆจะรับไหม โอเคก็จะมีทั้งตัวนี้แล้วก็ตัวข้างล่างดิมิกเนี่ยก็จะเป็นหุ่นยนต์ยิงยิงยิงเนี่ย ที่มันตัวใหญ่กว่าข้างบนหน่อย ก็ที่เราเรียกกันว่าหุ่นนั่นแหละเพื่อนๆก็มาเก็บที่นี่ได้ช่วงเลเวล110ถึง120นะครับผมแต่ monster ค่อนข้างที่จะเก่งอยู่พอสมควรมี stun ด้วย ก็ต้องมีของมีเทคนิคพอสมควรนะครับผมน่าจะมาเวลที่นี้ได้ดีเลยนะครับ ที่ต่อไปครับผมก็จะเป็นไอ้หนอนม่วงนะครับผมแต่ไม่ใช่หนอนม่วงที่อยู่ใน dungeon Guild War นะครับผม อันนี้เป็นหนอนม่วงที่อยู่ใน map ของ มาดุกมั้งครับผมอ่านผิดไม่มั่นใจนะ มานุกประมาณนี้ อยู่ที่ field 1นะครับผมเพื่อนๆก็ไปเก็บเลเวลกันได้นะครับผมเป็นช่วงเลเวลมอนของเลเวลมอนก็คือเลเวล118กับ125ถึง125นะครับผม ก็เพื่อนๆก็ไปเก็บกันได้นะครับ โอเคครับผม เส้นทางการเก็บเลเวล1ถึง120 ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมหากผิดพลาดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมแต่น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายคนนะครับผมเพื่อนๆต้องการจะหามอนก็ไปหามอนกันได้ที่ navigation นะครับผมได้นะครับผมซึ่งผมทำไว้แล้วนะครับตัวไอด้านบนนะครับเพื่อนๆก็ไปดูกันได้นะครับแล้วหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับผมจะได้ดูคลิปต่อๆไปนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ